สวัสดีแฟนๆสิงห์สนามทีเด็ดบอลนะครับวันนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจ 1 คู่ที่ผมหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับยูโร 2024 รอบคัดเลือกกลุ่ม F นะครับระหว่างทีมชาติเอสโตเนียจะเจอกับเบลเยียมนะครับแต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดแล้วก็คลิปต่างๆของผมแล้วก็กูรูท่านอื่นๆนะครับมาดูความพร้อมที่ฝั่งเอสโตเนียก่อนเลยนะครับล่าสุดบุกเสมออาเซอร์ไบจาน1-1นะครับผ่านมา2เกมในรอบคัดเลือกยังไม่ชนะใครนะครับสภาพทีมเกมนี้ ก็อาจจะมีการปรับทัพบ้างนะครับแล้วก็แต่ส่วนแกนหลักเนี่ยถือว่า ยังอยู่กันครบนะครับก็ เอสโตเนียเนี่ยเราอาจจะไม่รู้จัก ตัวหลักนะครับแต่ว่าเนี่ยเอสโตเนียเขาเป็นทีมที่เล่น ระบบกองหลัง3คนนะครับก็ 3-5-2 นะครับมี1ตัวที่แฟนบอลชาวไทยรู้จักกันดีนะครับนั่นก็คือกองหน้าตัวเป้านะครับเฮนรี่อานิเยก็เป็น หัวหอกที่ ฤดูกาลล่าสุดค้าแข้งให้กับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เกมนี้มีสิทธิ์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง ส่วนฝั่งเบลเยียมนะครับล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอออสเตรีย1-1นะครับเกมนี้ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือ ติดโทษแบนทำให้จะสามารถจัดทัพที่ดีที่สุดลงสนามได้นะครับก็นำมาโดยทิโมธีคาสตานนะครับมียูริเตเลมันส์นะครับยานิกาลาสโกนะครับวาลฟาสนะครับ ติโบกุกตัวนะครับแล้วก็โรเมโลลูกากูนะครับจะไม่มีเควินเดอบรอยที่เจ็บมาจากซิตี้ที่แน่นอนว่า ไม่ได้เล่นทีมชาติแล้วก็น่าจะเจ็บไปจนถึงช่วงต้นฤดูกาลเลยนะครับ คู่นี้อย่างที่ทราบกันชื่อชั้นเนี่ยเบลเยียมดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับแม้ว่าจะต้องบุกไปเยือนก็ตามนะครับผมมองว่าเบลเยียมเนี่ยก็เกมล่าสุดเสมอในบ้านตัวเองที่เจอกับออสเตรียเกมนี้เนี่ยมาเจอกับทีมที่ระดับค่อนข้างต่างผมมองว่าเกมนี้เบลเยียมจะปลดล็อกแล้วก็คว้า3คะแนนได้นะครับก็รูปเกมเนี่ยเบลเยียมน่าจะขย่มอยู่แล้วนะครับด้วยขุมกำลังที่ดีกว่านะครับแม้ว่าจะบุกไปเยือนก็ตามแต่ว่า คุณภาพทีมค่อนข้างต่างนะครับน่าจะขย่มเอสโตเนียอยู่ฝ่ายเดียวนะครับค่อนข้างจะฝ่ายเดียวเลยแล้วก็เอสโตเนียก็จะหาจังหวะฉาบฉวยนะครับแต่ว่าแน่นอนว่าน่าจะต้านความแข็งแกร่งของเบลเยียมไม่ไหวนะครับสกอร์ที่คาดนะครับคิดว่าเบลเยียมจะบุกไปเอาชนะเอสโตเนีย2-0นะครับก็ฝากเอาไว้1คู่ในค่ำคืนวันนี้สวัสดีครับ